ตรงนี้แหละตรงนี้แหละนี่ สวัสดีครับพี่น้องครับ ลูกอีสาน Channel ครับ มื้อนี้เฮาสิมาลงเรือตกปลาครับมื้อนี้อยู่เขื่อนขยองครับ นี่ครับเรือ ครับ สุดยอดเลย ของเฮามื้อนี้จะถอยเรือขั้นเทพให้เบิ่งครับ ถอยพ่วงครับถอยพ่วง ครับนี่เป็นพ่วงเรือครับ สุดยอดนะครับ พ่วงเรือ ติดกับนี่เฮาแล้วครับ ใครสนใจก็สอบถามได้ครับ นี่นะครับการ ถอยก็ต้องฝึกถอยแล้วครับ นี่นะครับ
จะลงตรงไหนล่ะ
ถอยเรือขั้นเทพเฮาครับ ได้อยู่ แล้วครับเฮาเสียวเรือลงนี่แล้วครับพี่น้องครับ
หมดเลยหักหมดเลย
งามแห้งครับงามแห้ง
ลุ่มนะ เอามาทิ้งทางหาหลุม
<laughs>
หักหมดเลยหักหมดเลย หักหมดเลยมึงอะ หักหมดเลยหักหมดเลย มันไม่ไปดิ
ถอยขั้นเทพด้วยครับ หัวกระไดอันไม่มากแล้วครับ
ไปตรงมาเลย ตรงมาเลย โอ้ หันมาเนี่ย นี่ก็ไปทางนี้เหรอเว้ย
ตรงเลย
ตรงมาเลยตรงมาเลย ตรงมาเลย
นี่นะครับ จะเอาเรือลงครับ ผู้ใดสนใจพ่วงนะครับก็ ติดต่อสอบถามได้นะครับ สุดยอดครับ เรือลงน้ำเลยครับพี่น้อง โอเค ดินแข็งครับพี่น้อง อ้าวลืมปลดไอ้นี่ก่อนมัน ไม่เอาอันนี้ลงบ่ ถอยลงอีกอยู่บ่
ต้องได้ไหลลง นี่ยังไม่ได้ถอดอะไรเลยข้างหลัง เมื่อกี้ก็ไปพากันถอดลืม ขับขึ้นไปใหม่ก็ได้ตัว
มันจะถอยไม่เหมือนเดิมเหรอ <laughs> มวนๆครับมวนๆครับพี่น้องมื้อนี้มาฮอดเขื่อนขยองของเฮาแล้ว สุดยอดเลยครับ นี่แหละครับพ่วงเรือเฮา ผู้ใดสนใจครับติดต่อมาสอบถามมาได้ครับ จัดไปพี่น้อง ลึกเด้อ เอาละครับเห็นวิวเห็นทิวทัศน์แล้วนะครับการถอยเรืออย่างของเฮาลงก็เบิ่งแล้วนะครับก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามในครั้งนี้ครับ กับลูกอีสาน Channel ของเฮา มื้อนี้ก็ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์แน่นะครับเดี๋ยวสิพลาดคลิปดีๆของเฮานะครับ ครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ